อุปกรณ์ ดูดเปลี่ยนถ่ายและไล่ลมเบรกนะครับ
ครับ
จะเห็นว่า ตรงปลายของท่อเนี่ย เราสามารถที่จะไล่ลมเบรกพร้อมกันทีเดียวสองล้อนะครับ
อืมครับ
ล้อหลัง
อือฮึ
ซ้ายขวาและหน้าซ้ายขวานะครับ
อะฮะ ครับ
แล้ว จุดดีจุดเด่นของอีกจุดก็คือว่าสามารถดูดน้ำมันเบรกที่อยู่ในกระป๋องเนี่ยออกได้ด้วย
อืม อา โอเค เริ่ม
เริ่มเลยนะครับ แล้วก็เอาลมก่อน
ครับ
อ้าวเสียบสายลมเข้ามานะครับ ถอดตัวนี้ออกนะครับ
ครับ
ดึงออกเลยนะครับ
อ๋อตัวหัวนี่ออกเลยครับ
ครับ จุ่มลงในกระป๋อง เราต้องการจะดูดออก
จุ่มลงไปได้เลยครับ
ครับอีกด้านหนึ่งปิดไว้อ่าบีบ
อ๋อ อีกด้านหนึ่งบีบไว้ก่อนเลย
ครับ
อันนี้ก็กด
แล้วก็กดเปิด
อา ครับ
นะฮะน้ำมันเบรกจะวิ่งเข้าไป <coughs> ดูดเข้ามาเก็บไว้ในกระป๋อง
ครับ
หมดแล้ว
อา อันนี้คือสำหรับ อืม
ขออนุญาตครับครับเสร็จ
จะแรงจะเบาแล้วแต่ลมของแต่ละร้านท่านเอง
ครับแล้วก็น้ำลงมา ก็ต่อไปก็เติมน้ำมันใหม่เข้าไป
ครับผม
อ่าเติมน้ำมันคาสตอร์น้ำมันเบรกคาสตอร์นะครับดอทสาม
ครับ
นะครับห้ามผสมกันนะสามก็ต้องสามอย่างเดียวสี่ก็สี่อย่างเดียว
ครับ
ครับ เติมไปให้ถึงระดับ โอเคครับแล้วก็ไล่ลมที่ล้อ
อา ก็คือเวลาเติมเนี่ย เติมให้ถึง max เลยหรือเปล่าครับยัง
แม็กเลยครับ
อ๋อ ถึง max เลยนะครับ
แม็กเลย
อา โอเค ทีนี้
แล้วก็ไปไล่ที่ล้อ
ครับ ตอนนี้เรามีที่เกี่ยวด้วยนะครับ เสียบเข้าไปที่หัวไล่ลม
เดี๋ยวเข้าไปดูได้ลม
อา ครับ ข้าง ต้องใช้จาระบีทาก่อนใช่ไหมครับ?
หล่อลื่นนิดนึงครับ
อ๋อครับ
ยางจะได้ไม่เสีย
อ๋อ ยาง หัวยางจะได้ไม่เสียไว
ครับ ครับแล้วก็เปิดวาล์ว แล้วก็เปิดหัวไล่ลมนะครับ น้ำมันเบรกก็จะวิ่งลงมาตามท่อให้เรา ดูสังเกตสีขาวไปสีสีของใหม่ก็โอเค
อื
พอใช้ได้
มครับ
นะครับ แล้วก็มาไล่อีกล้อหนึ่ง
อ๋อนี่เปิดทีละล้อใช่ไหมเปิดวาล์วทีละล้อใช่ไหมครับอ๋อโอเค
เปิดเทียร์ล้อ หรือจะเปิดพร้อมกันสองล้อก็ได้ครับ
ครับเปลืองน้ำมันหน่อยนึง
มันนิดนึง
โอเคเมื่อเห็นว่าใสดีแล้วก็ปิด
น้ำมันก็รีบมาเลยนะ
อ่า ตอนนี้น้ำมันวิ่งมาแล้วนะฮะ
รีบมาแล้วครับ นะ สังเกตสีของน้ำมันนะฮะ
ครับ
ถ้าสีออกใสๆแล้วก็แสดงว่าของเก่าหมดแล้ว
อืม
แล้วไม่มีฟองอากาศ
ครับ อืม ครับ
เนี่ยใสแล้วนะ
อ่าเริ่มใสแล้วครับ
ใช่ไหม อ่าใสแล้วก็ใช้ได้
โอเคก็ปิดวาล์ว
วาว
เรียบร้อยได้น้ำมันเบรก เก่ามา เยอะเลย
ครับ สีดีครับ
อ่าครับผม
อ่า
อันนี้คือสามารถเอาไปโชว์ลูกค้าได้เลยว่าอันนี้ของคุณมันดำปิดสีแล้ว
ดำปีๆแล้วสกปรกแล้วแต่เราทำการเปลี่ยนถ่ายให้แล้ว
ครับผม โอเค
ครับผม
ครับ ต่อไปก็เติมในส่วนที่ขาดบน โอเค อันนี้ หายไปประมาณ ครึ่งกระป๋อง อ่าหายไปประมาณครึ่งกระป๋องได้นะครับ เติมเข้าไป
กลาง
ครับ
กลาง